สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ คลิปนี้มาดูหน้างานทีมงานโท1ครับ อู้ทำทางไว้แล้ว ไม่ได้มา2-3 วันครับ เนื่องจากติดภารกิจ ทำไมมันมืดเถอะแล้ว <laughs> อู้จาน ดูจานชูดึงสโลปครับ ปาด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  ปฏิโทปฏิโท ปฏิโทปฏิถัง ไม่มีคนขับเจ้า เขียวมรกตครับ ก็เลยต้องไปตักดินให้ทีมงานป่าตุงครับ เพราะว่า ป่าช้างนี่ ไปทำงานที่ขอนแก่นแล้วครับ เพราะว่าเราไม่มีงานป้อนแกครับ จอดหลายวันแกก็เลยไปหางาน ก็เลยต้องขับเองครับ น่าจะอีกวันก็เสร็จครับ ก็จะได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ได้ดูกันครับ <laughs> จังหวะพอดีครับ จังหวะ มีงานเข้า ก็เลยต้องไปทำงานก่อนครับ อู้ดินอย่างแข็งเลยครับนี่ ทางอย่างแข็งเลย ปูทางไว้แล้วครับ จานสน จานชูครับ น่าจะตักถอยเลยมั้งนี่ จะขึ้นสองข้างครับ ฝั่งนู้นก็ขึ้น ฝั่งนี้ก็ขึ้น ทำทางสองข้างเลยครับ งานคลองนี่เสร็จเรียบร้อยครับ เหลือวางท่อ นู่นท่อมาแล้วครับ จานสนบอกว่าพรุ่งนี้นี่ รถดำจะมาเยอะครับ ทีมงานเสียแพ้ก็จะมาช่วย จานชูว่าเอามาเลยพี่20 คัน <laughs> จัดไป งานป่าตุงประมาณ200เที่ยวครับ เทไป3 วันแล้ว <laughs> 200เที่ยว3 วันยังไม่จบครับ ดินแข็ง เขียวมรกตเจอดินแข็งครับ ไอ้ข่าววันนี้เสียคิดมาวิ่งคันเดียวครับ แต่พรุ่งนี้ก็อาฮีน่าจะมาช่วย แล้วก็ทีมงานเสียแพ้ เลิกงานครับเลยแวะมาถ่าย ทีมงานโท1ครับ เพิ่งเลิกงาน โอ้ เอ้าสวัสดีครับ โอ้สวัสดีอาจารย์ชูสวัสดีต้อมเอ๋ยใจเย็นครับ
บ้านจนเบื่อแล้ว
สวัสดีเกาเหลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สนครับนี่
อ้าว
สวัสดีครับ
นี่ใช่โชเฟอร์นี่ใช่โชเฟอร์ขับไมคโคร
อยู่หมดเลยอาหิง
ฮิตาชินั่นเอง
ตะตุงป่ะครับ
ฮะ
ใช่โชเฟอร์ขับไมคโครตะตุงป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อใช่ครับ
ครับ
รู้สึกวันนี้ทำทางได้
เอาพี่ตั้ม
น่ามันไร่มากเลยครับ
ใช่ไหมครับ
พี่ไปขับรถชนเสาไฟอยู่ไหน
โอ้
ฮะ โอ้โหถาบาป
ใคร
สอนลำนี่นะ
วู้
รถอะไรนะรถอยู่อะไรเราทำสีมันผมเนี่ย
ไหลมั้งนี่ เนาะ ไหลมั้ง
นี่ลายโอ้ย
ไม่ใช่น้ำ
แล้วผมไปนั่งเล่นรอ
<laughs>
ผมไปนั่งเล่นรออยู่บ้าน
เราโดนแล้ว
แล้วไม่งั้นก็เอามาใส่กับเลยนะ
โดนอีกแล้ว
ล้างรถ
เออล่ะ
พี่ต้องทำใจพี่เคยเสียบเขาไว้ก่อน
นี่
ได้จังหวะเอาคืนแล้วเนาะพี่เนาะ
นี่ มีเหตุผลมีเหตุผล เฮ้ยเฮ้ยอยู่ทีมไหนกันแน่วะ
ผม ได้สังกัดครับ
ไป ได้ทุกที่ป่ะ
ได้สังกัด
โอ้ดูแค่สติ๊กเกอร์พอแล้ว
ตะลุงผักสดเหรอ เอ้ยตะลุงเก่า
<laughs> พรุ่งนี้กี่คันพรุ่งนี้
น่ะ
โอ้ยหลายคันอยู่พี่เนี่ย
ไม่ได้อาบน้ำดู
เอ้าก็หลายคันอยู่ไง
ไปอาบน้ำ
คันหลายรอบอ่ะ
โดนแล้ว โดนแล้ว
ถ้าคันแบบนั้นต้องไปอาบน้ำไปเร็ว
พี่มิมโดน
โอ
ผมบอกพี่ชูแล้วไงเดี๋ยวโด
้
นี
น
่
นี่แก้มือเร็ว
โดนเกาเหลาแล้ว
เกาเหลาแก้มือเร็วมากเลยครับ
ว่าแต่ชู้เนี่ยเอากุญแจถอดไอ้ไฟเนี่ยใส่ตรงนี้วะ
เก่า
เออเขาไปวิ่งอยู่นั่นไม่ได้บอกให้เขาเอาไฟสนามมา
พรุ่งนี้
อยู่ในกระท่อมแล้ว
ดูสะโพงมาแล้วไม่ครูดิ
วู้เอาไมโครมาด้วยป่ะ
ถอดแล้วตอนนี้มีใครอยู่แล้วตอนนี้
ไม่ทำไมพี่ไม่เอาไฟส่อง
อีบราเลย
เหรอ
สว่างมา
ถึงบ้านมาแล้ววันนี้
เอออยู่ไหน
ไอ้ทงก็มานอนบ้านผมทุกวันเลย
ชู
พี่คืนก็นอนที่บ้านผมแหละ
อีหยัง
พี่ชูทำไมพี่ไม่เอาไฟส่องสว่างมาพี่เอาไฟสนามพี่ก็มองเอ้ย
เราแก้ว
โอ้
พี่ก็เห็นแต่สนามเหรอ
ถึงดึกเหรอ
รีบทำให้เสร็จเด้อพรุ่งนี้รถวิ่งเกือบ20 คัน
อ๋อนี่อยู่บ่อ บ้านหก
ขอให้แต่ได้สิ
โอ้คนหลายบ่อเลย
เคยบอกพี่ไว้แล้วผมจะเสียบพี่ให้ไส้ปลิ้น
บ้านหก
เฮงเขียนครับเฮง
มันสร้างนิ่มทำทางเหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่วิ่ง
ไอ้ทางทำมุมสระน่ะขุดไปขุดมานั้นเขาหาทางไปไม่ได้ก็เปิดทางใหม่เลย เออเปิดแล้ว
ไม่
ที่เด็กสายจ่าติด
ไอ้ตรงนั้นอ่ะ
เขาเอาไว้ให้กระตุ้นเล่นไง
ตรงนั้นเขาไม่ให้เป็นทางเขาจะปั้นดิน ทำที่ยกกระท่อมให้เขา
อ๋อตรงมุมนะ
เออไอ้ตรงที่ขึ้นนั่นน่ะ
เอ้ถ่ายยี่ไม่เปลี่ยนทางเอ็งป้าทีเรสินะเบอร์เมื่อตัวเองทีเรสิเด้อ
ว่าเอ๊ะพี่มิมไปไหนวะไม่เห็นมาไปโรงงานขับเองโอ้ขับเองจริง
เพราะว่า ครับอีก
มือมามือคลิปก็ตรุย
หนูใครจะมีเวลาดูถูก
<laughs>
ใช่
เวลาถ่ายคลิปก็ไม่มีตัว
ก็คือเปิดน้ำฝั่งนี้ลงที่ที่ขุดแล้วก็ขุดดึงฝั่งนั้นขึ้นมาเลย
เดี๋ยว
เสียเวลาไปทั้งหมดกับการ
จะดึงตรงนั้นให้มันสุดเลย
มันจะไม่ที่แรกอ่ะมันจะได้เราไม่ต้องทำทางนี้อีกทางอีกรอบหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ผมจะมีเวลาที่ไหน ผมจะเสียเพียไซ
ไม่
เพราะตรงมุมมันจะต้องเหลือมุมไอ้ตรงที่วาง
กลิ้งเลย เดี๋ยวก่อน
ต้องไปงี้ไปนี้
กระติ่งใช่ไหม
เดี๋ยวกำลังคิดพวกใหม่
นั่นแหละ ก็ฝั่งเนี้ยพี่ก็ต้องมาทีนี้พี่ก็ต้องมาทำทางดึงลงตรงนี้อีกทีหนึ่งอีก
เย็นใจเย็น โดนแน่นอน
ไม่ต้องดึงลง ขึ้นทางเดียวเลยโค้งไปนู่นเลย
โอ้ตีโค้งเหรอ
นี่บอ
เรากินนู่นนี่แน่
นี่จะทำแบบ
อันทุนไง
นี้เลย
อันนี้เราเป็นเรื่องแค่ไม่ตีโค้งเหรอ
บ้านถนนน้อยราคาเท่ากันที่ดี
มาที่
250ไม่ดัน
นั่นแหละ
มาเลยบะกอบวิ่ง
ไอตัวเนี้ย
เออรับน้องงานจูเลย
ไหน
ดำได้เท่าไหร่
ก็จะเอาเออครับ
เออราคาเดียวกันหมดเลย
หน้าพากันขยับขึ้นราคาได้แล้ว เดี๋ยวน้ำมันแพง
ขยับ ไม่บ้านถนนน้อยถือว่าขยับนะแต่ก่อนเท230ไม่ดันนะ ขยับเป็น250
ผมยัด250หมดเลยตรงไหนก็หา250 ยัด
ปกติบ้านถนนน้อยได้แค่220 203แค่นั้นแหละ
350เลย
โอ้
ยังอีกดุ
ขนาด
อะไรนะเมื่อกี้
250เขาจะว่าแพงเลย
มีคนใจ
<laughs> อู้ยากขึ้นยากจริงๆเลยครับ
ไม่พรุ่งนี้พี่มีอยากได้คลิปมาขับคันนี้มาเลยผมขับตรงนี้
นี่
อยากได้คลิปหนอ
เดี๋ยวผมไปรูปอยู่นู่นละงั้นน่ะ
ขับอยู่เนาะ
เล่นมาขี้แตกขี้แตกใจดินแข็งเลย
<laughs>
แพงไหม
โอ
ดินตามน่ะดิน้จับมาน่ะ
ดาวกระบะน้องมันเดียวธรรมดารถต้อง
นั่นแหละสบาย
เราก็เจาะลงไปอีกไง
เสียดายน้องมันสรอยดู
เจาะลงไปอะไรเจาะลงไปแล้ว
เจาะลงไปอยู่ข้างล่างด้วยกัน
ตักเยอะไม่ได้หรอกดินอันนั้น อันตราย
ขึ้นไม่ไหวไม่ไหวอยู่ตรงนั้นเลย
เนาะพี่เนาะ ตกมาครั้งหนึ่งเนี่ย
ไอ้ข้ามาขึ้นมาอยู่แล้ว
ให้แต่ขึ้นอย่างนี้เลย ทำทางให้พวกเราเพราะว่าทำทางสบายเราก็เหนื่อยมาเร็ว
อีทำทางนี่เนี่ยได้ยินมาตีโค้งด้วยทางขึ้นอย่างนี้แหละ
ใช่
ทำทางยากๆแล้วให้มาช้าๆเราไม่เหนื่อย
ใช่
เย้อาจารย์สนชัย
เนาะพี่เนาะ
เฮ้ นี่จะแปลกทีมงานอื่นวิ่งเนี่ยทางแทบไม่มีที่หลบรถเลยเขาไม่มีใครแวะลงข้างใส่ข้างทุ่งนาเลยทุ่งนาแข็งๆเลยแต่ว่า มันลงง่ายๆอะลงเบี่ยงลงได้ไม่มีใครหลบรถตรงนั้นไอเราคิดในใจมันจมไม่มีใครหลบอะถ้าเป็นทีมงานเรานะบอกเลยทุกวิ่งเอารอยรถหลบอะ
แล้ว ไอ้ทางถ้าเราวิ่งเทตามหมู่บ้านเนี่ยทางเป็นหลุมเป็นบ่อไม่ต้องไปดันเราถ้ามันหยอดบ้าง
การลงนาหรือแต่ไม่มีปัญหา
เรากินข้าวก่อนได้พี่
เย้ ฮะ
เราจะไม่ต้องเหนื่อย
ได้อะไรกินจ้ะ เท่าแกไปไหนจ้ะ
แกยังไม่เห็นมาเลย
บอก
แกไปกดเงิน
เมื่อวานว่าจะมาท่อน้ำแตกเที่ยวสุดท้ายพอดีเลย
ว้า
พัว
ไอ้ผมมาเทตรงนี้
ไปนั้นครับพี่มิ้มบอยตรงไหนยี่บอยน่าจะโตยี่น่าโตตรงไหนวะ
น่าจะต่อติดกันนั่นแหละ
นั่นเลยรู้แล้วไอ้แต่มาเราคิดไม่ออกหรอกน่าจะโตตรงไหนโตไอ้แล้วนู่นตุ้ยเนาะ
ต้ม
ไปทางวัด
ต้มร้อน
ทางวัดทางนู่นแหละ
ต้มร้อนแล้วต้ม
หาบอยเจอมาเจ้า
โอ้กินหอยแรงดีเด้
ไปถึงไปจอดนอนรออีกอะ
หอย
กินเมื่อเช้า
น้องกินหอยแรงดี
กลับบ้านพรุ่งนี้
จะได้เร็ว ตามจริงเหรอพี่ไปจับปลาตรงไหนมัน
สามอู้ควิเลยเมื่อเช้าก็สายท่อน้ำ
ขับรถไม่โคไม่ได้ไปลุยโคลน
โรงงาน4 โมงมั้ง
4 โมงเกือบ4 โมงอ่ะ9 โมง
4 โมงได้เท่าไหร่นะ19 เที่ยวป่ะโอ้รถ5 คันได้
บ่าย
ทางนี้ไม่ได้เลยพี่
เที่ยว11 เที่ยว
บ่าย 3ได้ตั้ง36เที่ยว
เออเก่งแท้
จัดให้
หลังๆมาเห็นนี่รถผม
หายเงียบเลย
แซกผมพินิจ <laughs> เรียงกันสามคันเป็นรถไฟเลย
ยี่ไม่ใช่ไม่เท่าเช้าแล้วเช้าแต่แรกมีสามคัน
โอ้เมื่อเช้านี่หันไปรอหันไปรอเลย ช่วงบ่ายๆมั่งใส่กี่เพลียได้จัดจริบ
36เที่ยวเว้ย กีไม่คู่วะนม
เองคิดว่าวิ่งกันต่อ
ด่าตุ๊กบะแนบเลยทำตรองเลย
พินิจพี่แซกพินิจวิ่งสามคันเข้า
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ